ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 46 โพสต์ถูกลบ หูเจียวเจียวถือโอกาสเริ่มพูดกับเจียนอีหลิงเจียนอีหลิงฉันพบว่าชิวหยีเจนได้เดินอ้อมไปเมื่อเห็นเธอตอนนี้เธอช่างฉลาดที่ยังไม่ได้โพสต์วิดีโอต้นฉบับ ถ้าเธอทำอย่างนั้นหลังจากที่วิดีโอต้นฉบับถูกลงไปแล้วชิวหยีเจนอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายแต่ฝ่ายนั้นต้องกลับมาสร้างปัญหาให้เธอเหมือนคนบ้าแน่ๆหลังจากนั้น นี่คือข้อสรุปที่หูเจียวเจียวได้มาหลังจากที่สังเกตอยู่หลายวัน ชิวหยีเจนไม่ได้มาสร้างปัญหาให้กับเจียนอีหลิงอีกต่อไปและชิวลี่เย่าก็ได้ใช้เงินในการลบวิดีโอที่เกี่ยวข้องในอินเทอร์เน็ต เจียนอีหลิงพยักหน้ารับเงียบๆหลังจากที่อยู่ด้วยกันตามลำพัง 2-3 วันนี้หูเจียวเจียวไม่ได้กลัวเจียนอีหลิงอีกต่อไปเหมือนเมื่อตอนเริ่มแรกในเมื่อเธอเริ่มคุ้นเคยกับความเงียบของเจียนอีหลิง หูเจียวเจียวพูดกับเจียนอีหลิงต่อว่าแต่ว่าเธอได้ไปดูที่ฟอรัมของโรงเรียนเราบ้างหรือเปล่าโพสต์ที่เกี่ยวข้องกับเธอในช่วง2 วันก่อนหน้านี้ก็ถูกลบด้วย โพสต์ถูกลบอย่างนั้นเหรอ เจียนอีหลิงเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ไปยังหน้าฟอรัมของโรงเรียนและเป็นดังคาดโพสต์ที่เป็นที่ติดอันดับยอดนิยมหายไปแล้ว เธอให้คนลบมันเหรอหูเจียวเจียวถาม เจียนอีหลิงส่ายหน้า เจียนอีหลิงไม่เคยคิดที่จะลบมันเพราะว่าเกือบทุกคนในโรงเรียนได้เห็นโพสต์นั้นแล้วและการลบมันก็ไม่ได้เปลี่ยนทัศนคติของทุกคนได้ แล้วเธอไม่สนใจว่าใครเป็นคนลบมันเหรอหูเจียวเจียวถามอีกครั้ง เจียนอีหลิงส่ายหน้าเธออีกครั้ง หูเจียวเจียวใช้มือแตะปลายคางกล่าวว่าจากพื้นฐานที่ฉันได้ประสบการณ์มาจากการดูโคนันยอดนักสืบฉันคิดว่าเรื่องนี้ไม่ง่ายนักบางทีอาจจะเป็นคนที่หลงรักเธอที่ทำเช่นนี้ ในเวลานี้ก็มีสมาชิกของคณะกรรมการนักเรียนหลิวเหวินเข้ามาหา หลิวเหวินสวมแว่นตาเลนหนามากทำให้เธอดูเคร่งเครียดอย่างมาก เธอเป็นนักเรียนหญิงห้อง8เช่นเดียวกัน หลิวเหวินเคาะโต๊ะของเจียนอีหลิงและเตือนว่าวันอังคารน่าจะเป็นการทดสอบประเจือนที่2ของภาคการศึกษานี้พวกเธอทั้งสองคนต้องพยายามสอบให้ผ่าน อย่าฉุดห้องเราลงอีกต่อไป คนส่วนใหญ่ในโรงเรียนมัธยมเชิ่งหัวจะแบ่งออกเป็น2ประเภทผลการเรียนดีกับผลการเรียนแย่แต่ครอบครัวหนุนหลังดี หูเจียวเจียวและเจียนอีหลิงต่างถูกจัดอยู่ในประเภทหลัง พวกเธอเป็นหางกระเรียนในห้อง8ของชั้นมัธยมปลาย นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พวกเธอทั้งคู่ถูกจัดให้อยู่โต๊ะเดียวกัน หลิวเหวินพูดกับหูเจียวเจียวอีกครั้งเป็นส่วนตัวว่าหูเจียวเจียวถ้าเธอตกการทดสอบอีกครั้งเธอจะต้องเป็นคนเก็บค่าเช่าไปตลอดชีวิตในอนาคตแน่ๆครอบครัวของหูเจียวเจียวมีอาคารทั้งหลังอยู่ในใจกลางเมืองเหิงเหย่วและที่นั่นมีร้านและสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เพียงแค่เก็บเงินค่าเช่าอย่างเดียวในแต่ละปีก็จะมีรายได้ที่คนอื่นอาจจะไม่สามารถเก็บออมได้ในชั่วชีวิต เพราะว่าผลการเรียนของเธอไม่ดีหูเจียวเจียวจึงใกล้ที่จะต้องกลับบ้านและเลี้ยงชีพด้วยการเก็บค่าเช่า เมื่อได้ยินอย่างนั้นหูเจียวเจียวจึงนอนฟุบลงไปบนโต๊ะอย่างขุ่นมัวและคร่ำครวญว่าฉันขอร้องอย่าพูดถึงยิ่งเธอพูดถึงฉันก็ยิ่งเครียด หลิวเหวินกล่าวว่าตั้งเป้าหมายเล็กๆสำหรับตัวเธอก่อนเป็นอันดับแรกว่าอย่าสอบตก หูเจียวเจียวคร่ำครวญอีกครั้งพี่เหวินเป้าหมายเล็กๆที่เธอพูดถึงนั้นเป็นสิ่งที่ฉันพยายามไขว่คว้ามาตลอดชีวิตเข้าใจไหม เธอขอให้ฉันตั้งเป้าหมายเล็กๆไว้ที่การหาเงินสัก100 ล้านหยวนจะดีกว่า ให้เธอยืมสมุดโน้ตก็ได้นะต้องการไหม หลิวเหวินพยายามช่วยเต็มที่ หูเจียวเจียวพนมมือและขอบคุณอีกฝ่ายอย่างจริงใจเอาเอาเอาพี่เหวินยอดเยี่ยมที่สุดฉันรักพี่เหวิน หูเจียวเจียวซึ่งได้รับสมุดบันทึกของหลิวเหวินรีบไปที่ห้องถ่ายเอกสาร ในฐานะเป็นโรงเรียนมัธยมเอกชนโรงเรียนมัธยมเชิ่งหัวมีอุปกรณ์การเรียนการสอนครบครันมีเครื่องพิมพ์อยู่ในอาคารสำหรับนักเรียนใช้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย หูเจียวเจียวถ่ายเอกสารสมุดบันทึกไว้2ชุดชุดหนึ่งของตัวเธอเอง และอีกชุดสำหรับเจียนอีหลิง เจียนอีหลิงมองดูกระดาษเอกสารบันทึกในมือเธอจากนั้นก็มองไปที่หูเจียวเจียว หูเจียวเจียวแสดงท่าทางให้กำลังใจแก่เจียนอีหลิงแล้วกล่าวว่าเจียนอีหลิงพวกเราทั้งคู่จะผ่านการทดสอบในครั้งนี้ความฝันต้องกลายเป็นจริงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอเห็นด้วยไหม เห็นด้วยเจียนอีหลิงตอบตกลง ตอนที่47ของขวัญจากนายท่านเชิง 1. วันเสาร์เช้าหยูชีก็มาที่บ้านเก่าตระกูลเจียนเพื่อพบกับเจียนอีหลิง ย่าเจียนย้ำเตือนเขาหลายครั้งว่าหยูซีฉันให้เธอดูแลเจียนอีหลิงเธอต้องดูแลหลานฉันอย่างระมัดระวังคนหนุ่มสาวอย่างพวกเธอเวลามีปาร์ตี้ก็มักจะมีเสียงดังเกินไป อย่าคิดว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญ ย่าเจียนครับอย่ากังวลปาร์ตี้คนอื่นอาจจะมีเสียงดังผมจะทำอย่างนั้นให้กับนายท่านเชิงได้อย่างไรผมรับรองว่าจะต้องนุ่มนวลกว่าปาร์ตี้อื่นแน่นอน เป็นแค่การรวมตัวของคนมีชื่อเสียงมารวมตัวกันเพื่อเล่นเกมไม่มีเสียงดังรบกวนและก็ไม่มีเหล้าด้วย ใจหวินเชิงดื่มไม่ได้คนทั้งวงการต่างก็รู้เรื่องนี้ หยูซีพาเจียนอีหลิงเข้าไปที่ประตูบ้านตระกูลอยู่ที่อยู่ถัดไป ก็เหมือนกับบ้านเก่าตระกูลเจียนบ้านตระกูลอยู่ก็เป็นอาคารสไตล์ยุโรปที่มีความเก่าแก่เช่นกัน ลานบ้านก็เป็นสไตล์ยุโรปเช่นกันปลูกกุหลาบเป็นจำนวนมากจนกลายเป็นกำแพงดอกกุหลาบ ในตอนนี้บ้านตระกูลอยู่ยังคงเงียบมาก เมื่อผ่านระเบียงนอกจากพ่อบ้านตระกูลอยู่กับคนรับใช้แล้วเจียนอีหลิงก็ไม่เห็นแขกคนอื่นอีก หยูซียิ้มและอธิบายให้กับเจียนอีหลิงว่าอย่ากลัวนะน้องสาวอีหลิงปาร์ตี้จะเริ่มขึ้นหลังจากนี้สักพักดังนั้นจึงยังไม่มีใครมาพี่พาเธอมาที่นี่ก่อน หยูซีกล่าวพร้อมกับลูบจมูกของตนเองงานนี้ไม่ง่ายเลยเขารู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเป็นคนเลวที่กำลังลักพาตัวเด็กหญิงตัวเล็กๆเจียนอีหลิงไม่รู้สึกว่าหยูซีลักพาตัวเธอแม้แต่น้อยจากมุมมองที่เป็นเหตุผลหยูซีจะไม่ทำอย่างนั้น หยูซีพาเจียนอีหลิงไปยังพื้นที่นั่งเล่นของห้องสันทนาการ จายหวินเชิ่งนั่งอยู่บนโซฟาหนังในพื้นที่นั่งเล่น เมื่อเห็นเจียนอีหลิงที่กำลังเดินมาตัวเธอห่อด้วยเสื้อกันหนาวขนนุ่มหนาหัวเล็กๆหน้าขาวเล็กๆทั้งขาวและนุ่มนวล เขารู้สึกเหมือนกับหยูซีนำสัตว์เลี้ยงกลับมาด้วย จายหวินเชิ่งชี้ไปยังสิ่งของที่อยู่บนโต๊ะกาแฟถัดจากตัวเขาแล้วกล่าวกับเจียนอีหลิงว่าเด็กน้อยฉันเป็นหนี้เธอมื้อหนึ่งตอนนี้ฉันจ่ายคืนให้เธอ นายไม่ได้เป็นหนี้ฉันเจียนอีหลิงกล่าว สีหน้าเธอเฉยเมยและดวงตาก็สดใสกระจ่าง อาหารมื้อนั้นเธอให้ไปด้วยความคิดริเริ่มของตัวเธอเองและก็ไม่มีอะไรที่อีกฝ่ายจะต้องเป็นหนี้ แต่สิ่งที่นายท่านคนนี้ให้ไปจะไม่มีวันที่จะเอากลับคืน ท่าทีของจายหวินเชิ่งเหมือนไม่คิดจะยอมแพ้แม้แต่น้อย หยูซีช่วยนำของบนโต๊ะไปใส่ไว้ในมือของเจียนอีหลิงน้องสาวอีหลิงอันดับแรกดูก่อนว่าอะไรที่นายท่านเชิ่งมอบให้กับน้อง เจียนอีหลิงเหลือบริษัทมองลงไปยังสิ่งของที่อยู่ในมือของเธอ สมุดทั้งสองเล่มนั้นหน้าตาเหมือนกันปกของสมุดเล่มแรกนั้นอ่านได้ว่าทะเบียนบันทึกการใช้งานอุปกรณ์ตรวจสอบของรีสอร์ทเฮ่อหยุนซาน เจียนอีหลิงแสดงสีหน้าประหลาดใจ เฮ่อหยุนซานเป็นสถานที่เจียนอีหลิงและเจียนหยุนน่าวเกิดอุบัติเหตุ วันหยุดนั้นพ่อแม่ได้พาเจียนหยุนน่าวและเจียนอีหลิงไปยังรีสอร์ทเฮ่อหยุนซาน ซึ่งได้เกิดอุบัติเหตุที่บันไดของโรงแรมรีสอร์ท และจายหวินเชิ่งก็ได้ส่งทะเบียนบันทึกการใช้งานอุปกรณ์ตรวจสอบของโรงแรมรีสอร์ทให้กับเธอ ได้กลัวว่าเจียนอีหลิงจะยังไม่เข้าใจหยูซีจึงอธิบายให้กับเจียนอีหลิงฟังว่ารีสอร์ทเฮ่อหยุนซานได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกพื้นที่สาธารณะของโรงแรมตามข้อกำหนด รวมไปถึงบันไดที่อุบัติเหตุได้เกิดขึ้นและกล้องวงจรปิดของโรงแรมก็จะได้รับการยินยอมให้คนอื่นดูได้ซึ่งคนดูก็จำเป็นจะต้องลงทะเบียนก่อน การดำเนินการด้านนี้ของโรงแรมนั้นถือได้ว่าเป็นมาตรฐานมาก ยูซีกล่าวอีกครั้งว่าดูจากการลงทะเบียนนี้น้องก็จะพบกับสิ่งไม่คาดคิด เจียนอี้หลิงเปิดสมุดลงทะเบียนจากนั้นก็เลยหาบันทึกในวันที่เกิดเหตุ ไม่มีบันทึกการลงทะเบียนในวันนั้นแต่ในวันถัดไปก็มีชื่อที่เจียนอี้หลิงคุ้นเคยปรากฏอยู่ เหอเยี่ยน ตอนที่ 48 ของขวัญจากนายท่านเชิง 2 วันที่มีการบันทึกการลงทะเบียนก็คือวันที่ 2 ของอุบัติเหตุและผู้ลงชื่อก็คือเหอเยี่ยน รหัสประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนถูกบันทึกไว้ในช่องที่ 3 ตามข้อมูลวันเกิดบนหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเจียนอีหลิงยังสามารถอนุมานได้เช่นกันว่าเหอเยี่ยนคนนี้ก็คืออาหญิงของเธอเหอเยี่ยน และไม่ใช่ใครอื่นที่มีชื่อและนามสกุลเหมือนกัน ช่องสุดท้ายก็คือเหตุผลสำหรับการขอดูกล้องวงจรปิด ต่างหูหายมีข้อสงสัยว่าจะมีขโมยแอบเข้าไป ยูซียังคงพูดกับเจียนอีหลิงต่อไปอีกว่าหนังสือเล่มที่2เป็นบันทึกรายชื่อผู้ที่เช็คอินที่โรงแรมในปีนี้พี่ได้ช่วยน้องอ่านและก็พบว่าเหอเยี่ยนไม่ได้เข้าไปพักที่โรงแรมนี้เลยในปีนี้ ขณะที่ยูซีพูดเขาก็สังเกตสีหน้าจากใบหน้าขาวผ่องของเจียนอีหลิง เขาไม่มั่นใจว่าเขาได้อธิบายทุกอย่างได้ชัดเจนดีหรือไม่เด็กหญิงคนนี้สามารถเข้าใจสิ่งที่เขาสื่อหรือไม่ ถ้าเธอไม่เข้าใจเขาก็จะอธิบายรายละเอียดเพิ่มให้กับเธอเพื่อให้มั่นใจว่าเธอเข้าใจ แน่นอนว่าเจียนอีหลิงเข้าใจถึงความหมายของบันทึกที่อยู่ในมือของเธอ เธอได้พยายามตรวจสอบกล้องวงจรปิดของโรงแรมรีสอร์ทเฮยหยุนซานมาก่อนหน้านี้แล้วแต่กล้องวงจรปิดในวันที่เกิดเหตุนั้นหายไปอย่างลึกลับ และตอนนี้หลักฐานในมือเธอก็ยืนยันว่าเหอเยี่ยนไปที่โรงแรมเฮยยุนซานเพื่อลบวิดีโอทิ้งหรือนำเอาวิดีโอที่เกี่ยวข้องในวันที่2ของเหตุการณ์ไป ในขณะที่ครอบครัวของเจียนอีหลิงกำลังวุ่นวายอย่างหนักกับอาการบาดเจ็บของเจียนหยุนน่าว ทำไมนายถึงตรวจสอบเรื่องนี้เจียนอีหลิงเงยหน้าขึ้นถามหยูซี หยูซีกางแขนออกและรีบบอกว่าตัวเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้พี่ไม่ได้ทำเรื่องนี้นายท่านเชิ่งเป็นคนทำพี่เพียงแค่แสดงให้เขาเห็นถึงฟอรัมในโรงเรียนมัธยมเชิ่งหัว ยูซีก็เป็นคนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมเชิ่งหัวเช่นเดียวกันเขาจึงมีบัญชีในฟอรัมของโรงเรียนมัธยมเชิ่งหัว โรงเรียนมัธยมเชิ่งหัวจะเก็บบัญชีของคนที่จบการศึกษาเอาไว้เพื่อที่ว่าพวกเขาจะสามารถล็อกอินเข้าไปในฟอรัมของโรงเรียนเก่าของเขาได้ตลอดเวลา ยูซีเห็นโพสต์เกี่ยวกับเจียนอีหลิงในฟอรัมและได้ให้จายหวินเชิ่งอ่าน ยูซีไม่ได้มีส่วนร่วมในสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น มันใช้เวลาเพียง 2-3 ชั่วโมงนับตั้งแต่เมื่อเขาให้นายท่านเชิ่งได้เห็นเนื้อหาในฟอรัมจนกระทั่งบันทึกกสองเล่มนี้ปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขา บันทึกสองเล่มนี้นำส่งมาโดยคนที่ดูแลโรงแรมเฮยหยุนซานด้วยตนเอง ดังนั้นเจียนอีหลิงจึงหันหน้าไปดูจ่ายหวินเชิงซึ่งนั่งพิงอยู่บนโซฟาทำไมนายต้องการที่จะตรวจสอบสิ่งเหล่านี้ เสียงของเธอนุ่มนวลแต่น้ำเสียงนั้นจริงจังหนักแน่น จายหวินเชิงเคาะเท้าแขนของโซฟาด้วยมือข้างหนึ่งและตอบคำถามของเจียนอีหลิงอย่างช้าๆแทนที่จะเป็นข่าวลือ นายท่านคนนี้ชอบที่จะรู้เห็นด้วยตนเองมากกว่า เวลาและสถานที่ของเหตุการณ์นี้ไม่ยากที่จะรู้ที่เหลือก็เพียงแค่วิดีโอกล้องวงจรปิดของที่นั่น ตามเวลาที่เจียนหยุนน่าวได้รับบาดเจ็บและจากการเคลื่อนไหวของครอบครัวเจียนอีหลิงในเวลาเดียวกันเขาจึงสามารถรู้ได้อย่างชัดเจนถึงเวลาและสถานที่ของเหตุการณ์ จากนั้นจายหวินเชิงจึงขอให้ทางโรงแรมจัดหาวิดีโอมาให้แต่คนที่รับผิดชอบของโรงแรมบอกเขาว่าวิดีโอหายไป เพียงแค่ไม่ถึงครึ่งเดือนจากเหตุการณ์นั้นวิดีโอกล้องวงจรปิดหายไปซึ่งเห็นได้ชัดว่าไม่สมเหตุผล ดังนั้นจายหวินเชิงจึงขอบันทึกของโรงแรมจากอีกฝ่ายซึ่งตอนนี้อยู่ในมือของเจียนอีหลิง ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้รับบันทึกการเช็คอินของโรงแรมและบันทึกการขอดูกล้องวงจรปิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงแรมรีสอร์ทเฮยหยุนซานที่มีเบื้องหลังอันแข็งแกร่ง แต่นี่ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับจายหวินเชิง เจียนอีหลิงเงียบของขวัญจากใจหวินเชิงนั้นไม่เหมือนใครจริงๆและเธอต้องการมันในตอนนี้ หลังจากที่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเจียนอีหลิงก็เงยหน้าขึ้นแล้วกล่าวว่าฉันจะไม่รับมันไปโดยไม่ชดใช้อะไรที่นายต้องการฉันจะทำทุกอย่างที่นายต้องการ ดวงตาของเจียนอีหลิงนั้นจริงใจและน้ำเสียงของเธอนั้นมั่นคง ตอนที่ 49 คำสัญญา ยูซียิ้มและกล่าวกับเจียนอีหลิงว่าน้องสาวอีหลิงน้องมีความจริงใจแต่นายท่านเชิงไม่ได้ต้องการอะไรทั้งสิ้น ตามความเป็นจริง นายท่านเชิงยังมีสิ่งที่ขาดแต่สิ่งที่นายท่านเชิงขาดไปนั้นเป็นสิ่งที่ตระกูลจ๋ายหรือกลุ่มเทียนซิงก็ยังไม่สามารถหาให้ได้ ดังนั้นสาวน้อยคนนี้ไม่สามารถช่วยเขาได้อย่างแน่นอน ฉันสามารถทำได้หลายอย่างเจียนอีหลิงเน้นย้ำแน่นอนว่ายูซีไม่ได้ยึดถือคำพูดของเจียนอีหลิงเป็นจริงเป็นจังนัก เป็นสิ่งที่ดีที่เจียนอีหลิงมีความจริงใจแต่เธอจะสามารถช่วยนายท่านเชิงได้อย่างไร จายหวินเชิงลุกขึ้นในทันทีและเดินเข้าไปหาเจียนอีหลิง ล้วงมือทั้งสองข้างเข้าไปในกระเป๋ากางเกงจากนั้นเขาก็มองไปที่เจียนอีหลิงอย่างวางท่า เธอสูงเท่าไหร่เมื่อเทียบกับฉัน ตำแหน่งของตับ ตอนที่กำลังตอบคำถามเจียนอีหลิงได้เงยหน้าขึ้นมองไปบริเวณอกของจายหวินเชิงและประเมินตำแหน่งอย่างระมัดระวัง หลังจากที่ตอบเสร็จแล้วเธอก็เมินหน้าหนีอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเธอไม่เคยจ้องมองไปที่อกผู้ชายมาก่อน แต่เมื่อตอนที่เธอมองไปปกติแล้วคนเหล่านั้นจะนอนหงายและอาจจะหมดสติด้วย ยูซีที่อยู่ถัดออกไปถามว่าปกติคนส่วนใหญ่พูดว่าหน้าอกไม่ใช่เหรอ เจียนอี้หลิงอธิบายว่าพื้นที่บริเวณอกนั้นค่อนข้างกว้างและความผิดพลาดมีมากกว่า10เซนติเมตรบริเวณตับจะมีความผิดพลาดลดลงเหลือเพียง5เซนติเมตร ใช่แล้วแต่นี่ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นก็คือเธอดูเหมือนเด็กซึ่งยังไม่โตเมื่ออยู่ต่อหน้าจายหวินเชิงซึ่งสูงถึง183เซนติเมตร จายหวินเชิงกล่าวว่าดังนั้นอย่าคิดเรื่องการแลกเปลี่ยนอย่างเท่าเทียมกันตอนที่ยังเป็นเด็กถ้านายท่านคนนี้ให้ของเธอก็เพียงแค่รับแต่โดยดีนายท่านคนนี้ไม่ต้องการอะไรจากเธอ เจียนอี้หลิงไม่เห็นด้วยนายแก่กว่าฉันไม่กี่ปีเอง เจียนอี้หลิงเงยหน้าขึ้นและสบสายตากับจายหวินเชิง ในดวงตาที่สดใสกระจ่างคู่นั้น มีความแน่วแน่มั่นคงที่ไม่เข้ากับใบหน้าอ่อนเยาว์ของเธอ ดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ให้เธอทำอะไรบ้าง จายหวินเชิงหัวเราะ เมื่อได้ยินเขาหัวเราะเจียนอีหลิงมองขึ้นไปหาเขาอีกครั้ง คนที่มีหน้าตาดีมีเสน่ห์ดึงดูดเมื่อหัวเราะก็ไม่อาจบอกได้ว่าจะดูดีมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกเท่าไหร่ เธอเพียงแค่ไม่รู้ว่าเขาหัวเราะเรื่องอะไร หลังจากที่หัวเราะแล้วจายหวินเชิงก็คิดเกี่ยวกับคำถามของเจียนอีหลิงอย่างจริงจัง เจียนอีหลิงจะสามารถทำอะไรได้บ้าง เธอรู้เรื่องการปรุงอาหารอย่างแท้จริงอาหารมื้อนั้นอร่อยมากด้วยฝีมือปรุงอาหารระดับพ่อครัวร้านอาหารและความรู้สึกอบอุ่นจากอาหารปรุงเองที่บ้านเมื่อนึกย้อนกลับไป เขาก็ยังคงรู้สึกถึงกลิ่นรสหอมอร่อยนั้น แต่จายหวินเชิงได้ซ้อนภาพร่างเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าของเขาไปไว้ในครัวจากนั้นดวงตาของเขาก็ตกลงไปยังมือเล็กๆขาวนุ่มนั้นนึกภาพถึงมือเล็กๆนี้ถือตะหลิวกับมีดทำครัวขนาดใหญ่ เขาก็ล้มเลิกความคิดนี้ในทันที แต่เขาก็ยังไม่วายคิดอยู่ว่าร่างเล็กๆนี้จะทำอะไรได้อีก อย่าคิดว่าเขามีแนวโน้มที่จะลวนลามสาวน้อยเขาไม่ได้มีงานอดิเรกแบบนั้น ต้องการให้เธอนวดไหล่ให้เขาดีไหม แต่บางทีเขายังไม่ทันได้รู้สึกถึงแรงกดของเธอมือเธอก็แดงไปหมดแล้ว มันไม่ได้ดีไปกว่าปรุงอาหาร หลังจากที่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วใจหวินเชิงก็กล่าวกับเจียนอีหลิงว่าถ้าอย่างนั้นในเมื่อเธอเป็นหนี้ฉันเราก็มาทำไอโอยูจากนั้นในอนาคตฉันค่อยรับมันจากเธอ ผู้แปล IOU ย่อมาจาก I owe you ฉันเป็นหนี้คุณคือใบรับรองว่าเป็นลูกหนี้ จายหวินเชิงกล่าวผ่านเพียงแค่ตอบสนองความพึงพอใจของเจียนอีหลิงเท่านั้นเขาไม่ต้องการให้เธอยืนกรานชดใช้หนี้อีกต่อไป ก็ได้ตกลงตามนั้น เจียนอีหลิงตกลงเธอยึดมั่นอย่างจริงจัง เธอไม่มีนิสัยเป็นหนี้คนอื่น จากประสบการณ์ที่ผ่านมาในอดีตของเจียนอีหลิงทุกสิ่งที่เธอได้รับจะต้องเป็นสัดส่วนกับสิ่งที่เธอได้ใช้ความพยายาม มีเพียงแต่การจ่ายออกไปด้วยมูลค่าแน่นอนค่าหนึ่งถึงจะได้รับผลตอบแทนที่สอดคล้องกันกลับมา ตอนที่ 50 เธอต้องการพักผ่อน ยูซีถามเจียนอีหลิงว่าน้องรู้วิธีใช้สมุดบันทึกในมือสองเล่มนี้หรือเปล่า หน้าตาของเจียนอีหลิงนั้นทำให้ยูซีรู้สึกเป็นกังวลมาก เขากลัวว่าเธอจะไปหาเหอเยี่ยนเพื่อที่จะไปโต้เถียงอย่างโง่เง่าด้วยความฉลาดของเหอเยี่ยน เป็นไปไม่ได้ที่จะจับให้มั่นคันให้ตายเหอเยี่ยนได้ด้วยหนังสือแค่สองเล่มนี้ ถ้าเจียนอีหลิงทำเช่นนี้เธอก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อตัวเธอเองมากยิ่งขึ้น ฉันรู้ เจียนอีหลิงกล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นและจริงจัง มันไม่สมกับท่าทางน่ารักและนุ่มนวลที่ร่างกายของเธอแสดงออกมาให้คนเห็น สิ่งที่ยูซีรู้สึกว่าท่าทางของเธอไม่น่าเชื่อถือ หรือว่าน้ององอาจจะฝากหนังสือสองเล่มนี้ไว้กับพี่ก่อนมาหาพี่ถ้าน้องมีอะไรที่ต้องการจะทำในภายหลัง ไม่เจียนอีหลิงปฏิเสธโดยไม่ลังเล ถ้าเช่นนั้นดูแลตัวเองให้ดีนะ ยูซีเตือนเขารู้สึกเป็นกังวลจริงๆว่าเจียนอีหลิงจะทำอะไรโง่ๆและทำให้มีอันตรายกับตนเอง จายหวินเชิงจ้องมองไปยังเจียนอีหลิงและกล่าวว่า เธอต้องการให้ยูซีหาห้องรับแขกให้เธอได้พักผ่อนไหม อีกครั้งที่เจียนอีหลิงมองไปยังจายหวินเชิงด้วยสีหน้าสงสัย มีอะไรหรือว่าเธอต้องการที่จะร่วมสนุกกับปาร์ตี้ ไม่ เสียงของจายหวินเชิงนั้นไม่นุ่มนวลแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยังมีความอดทน งั้นก็ไปพักดูสิตาเธอแดงก่ำไปแล้วเธอคิดจริงๆหรือว่าเธอเป็นกระต่ายหน้า ตากระต่ายเป็นสีแดง จายหวินเชิงเป็นคนที่สองรองจากย่าเจียนที่พบว่าเจียนอีหลิงนอนหลับไม่เพียงพอมาก่อนหน้านี้ ตาแดงเหรอเป็นงั้นเหรอยูซีรีบเดินไปยังเจียนอีหลิงเพื่อที่จะดู ยูซีพาเจียนอีหลิงมาตลอดทางจากบ้านตระกูลเจียนถึงบ้านตระกูลอยู่โดยไม่ได้สังเกตเห็นว่าเจียนอีหลิงตาแดง ทันทีที่ยูซีเข้ามาใกล้เจียนอีหลิงก็ถอยห่างออกไป การใกล้ชิดมากเกินไปนั้นทำให้เธอรู้สึกอึดอัด ก่อนที่ยูซีจะทันได้เห็นชัดใจหวินเชิงก็ดึงตัวเขาออกไป นายยังไม่ไปจัดห้องอีกเหรอใจหวินเชิงหลีตาแสดงให้เห็นถึงสีหน้าที่ไม่พึงพอใจ ผมจะไปสั่งแม่บ้านทำยูซีรีบเรียกแม่บ้านและขอให้แม่บ้านพาเจียนอีหลิงไปพักที่ห้องรับแขก ยูซีซึ่งยังคงนั่งอยู่ข้างกายของใจหวินเชิงถามด้วยความอยากรู้ นายท่านเชิงผมค่อนข้างสงสัยว่าทำไมท่านจึงช่วยเด็กหญิงนั่นมากมายนักท่านยังเป็นกังวลว่าเธอเหนื่อยหรือเปล่าอีกด้วย เธอเหมือนกับสัตว์เลี้ยงที่ฉันเคยเลี้ยงไว้ก่อนหน้านี้ สัตว์เลี้ยงที่นายท่านเชิงเคยเลี้ยงไว้ก่อนหน้านี้งั้นเหรอ ยูซีพยายามนึกอย่างเอาจริงเอาจังนายท่านหมายถึงกระต่ายขาวตัวน้อยที่ท่านเลี้ยงไว้ก่อนนี้เหรอ น้องสาวอีหลิงรู้สึกเหมือนกับเป็นกระต่ายขาวตัวน้อยจริงด้วยใบหน้าของเธอนุ่มนวลและขาวผมเธอก็เนียนนุ่มจนรู้สึกเหมือนกับขนกระต่าย ยูซีเคยเห็นกระต่ายที่นายท่านเชิ่งเลี้ยงไว้ แต่เขาจำได้ว่านายท่านเชิ่งไม่ได้สนใจมากนักตอนเลี้ยงกระต่ายนั่น ไม่เพียงแต่ไม่สนใจดูแลมันแต่ดูเหมือนจะ ยูซีจำได้แล้วไม่นายท่านเชิ่งทำไมผมถึงจำได้เพียงว่าท่านเลี้ยงกระต่ายด้วยใบมันเทศจนมันแข็งแรงสุดท้ายก็ถูกนายท่านกินละ เจียนอยู่เจียเร่งรัดให้คนขับรถพาเขาไปยังบ้านตระกูลเจียนตั้งแต่เช้า หลังจากที่รถหยุดที่ประตูเจียนอยู่เจียก็เริ่มขนของออกจากรถ ย่าเจียนออกมาจากบ้านและเห็นเจียนอยู่เจียหิ้วกระเป๋าน้อยใหญ่เข้าไปในบ้าน อยู่เจียแม่ของหลานยอมให้หลานอาศัยอยู่ในบ้านเก่าเป็นเวลานานเหรอ ตามที่ย่าเจียนเข้าใจในตัวเหอเยี่ยนนี่ไม่น่าเป็นไปได้แม้ว่าเหอเยี่ยนหวังว่าเจียนอยู่เจียจะเป็นที่ชื่นชอบของปู่ย่าแต่เธอก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้ปู่ย่าเลี้ยงเขา เพราะว่าเธอรู้ว่าหากมอบเจียนอยู่เจียให้กับปู่ย่าเธอก็จะไม่สามารถหยุดยั้งเขาจากการเป็นนักมายากลได้ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้